สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่อง Intro Channel นะครับวันนี้จะพาแคทลีน่าชุดแกะไปเดี่ยว สี่นะ skill ของแคทลีน่าชุดแกะนะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เพิ่มค่าทางคูณสองและไปยังพื้นที่ภายในแถวและทอยเต๋าต่ออีกครั้งนะครับไม่มี effect double นะ ส่วนอีก skill นึงนะครับผมเมื่อผ่านหรือเจอฝ่ายตรงข้ามนะครับที่อยู่ใกล้เมืองของฉัน ระยะหน้าหลังสามช่องนะครับโอกาส หกสิบห้าเปอร์จะผลักฝ่ายตรงข้ามไปตกเมืองของเรานะครับ แล้วก็จะมีกักขังฟองสบู่ หกสิบห้าเปอร์เมื่อฝ่ายตรงข้ามตก landmark ของเราด้วยนะ เซตที่ผมจะเล่นก็มีนะครับหมวกเทพเจ้าลา แผ่นยานนะครับแผ่นยานแกนแม่เหล็กคิตตันนะครับดูด ดูดแล้วค่าทางเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์นะแล้วก็เข็มหมุดเจาะฟองสบู่นะครับผม แคทลีน่าชุดแกะเนี่ย มีให้ตามหาด้วยนะในอีเวนต์พิเศษนะครับในอีเวนต์พิเศษโดยสะสมแกะทองนะครับแกะทองให้ครบยี่สิบชิ้นนะ นี่ไงผมก็รับไปแล้วนะครับรับไปแล้ว แล้วก็มีรางวัลอื่นให้ แลกกันด้วยโอเคไปเราไปเล่นกันดีกว่า ด่าน arena แล้วกันเนาะ
มาเลยมาเลย
ไป
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อ่ะ ไอ้ยะ
ได้เล่นเป็นคนที่สี่
โอ้โหมีแต่ตัวโหดเลย <laughs> บัฟทั้งนั้น โอ้ยเจอเพ่ยเพ่ยนะโอ้เพ่ยเพ่ยสุดโหดเลยเพ่ยเพ่ยไอ้ยะมีบัฟด้วยนะครับเพ่ยเพ่ย
สิบสอง
แล้วก็หมาป่าลีมัดนะครับหมาป่าลีมัด ตัวไอ้นี่นะตัวทมินนะครับตัวทมินโอ้โหแต่ละคนโหดๆทั้งนั้นเลย
สร้างแลนด์มาร์ค สอง
อืม เพ่ยเพ่ยใจเย็นเพ่ยเพ่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห เพ่ยเพ่ยล่อไป
สาม
สี่แลนแล้วอ่ะ ไปข้างหน้าอีกไอ้ยาเพ่ยเพ่ยจะจบวิกแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
น้องเพ่ยน้องจะจบวิกไม่ได้นะอ้าวไปแจกตังค์ก็อีก เกี๊ยวซ่าวาซาบิไทยเนี่ย โอ้โห โอ้มายังโหดเลยนะโอ้มีหมีด้วยไอ้ยะ โอ้ ไอ เอส สองสี่เก้าตัดการ์ดไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนี่ตัดการ์ดอยู่ตรงไหน อ๋อน่าจะตัดการ์ดจากปืนฟองแน่เลย หล้มละลายไปหนึ่งนะครับไอ้ทอยตกเมืองเพื่อๆโดนขังเข้าไป ปืนฟองต้นอ่อนนั้นอ้าวว้าวแล้วว้าวแล้ว
สี่
จัดการจัดการลิมัดโอ้โห ลิมัดเบิ้ลสิบสองไม่ได้นะครับเราจะทำอยู่เนี่ยเรา
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ยไม่ดึงไม่ดึงไม่โดนค่อยๆดึงนะครับ
ตาฉันแล้ว
เราจะทำไงดีวะ ลองเสี่ยงเลยดีไหมเสี่ยงไปเลยสิบสองได้ไหมได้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 
สิบสอง ออปชั่นพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เคลื่อนที่ไปในแถว
ตาฉันแล้ว
แหวนเรายังไม่โดดนะครับแหวนเรายังไม่โดดนะ
Double สิบสอง ตาฉันแล้ว
เออ แหวนยังไม่โดด
สาม
แหวนโดดละแหวนโดดละ
สร้าง
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น skill ไปแถวสี่สิบห้าเปอร์ไม่ออกนะครับไม่ออกนะเป็นสี่ไปทีนึง ไงเพื่อนๆ
แปด
ถอยแปดไปที
เสี่ยงดวง
บัตรเลือกเคลื่อนที่เอาไหนออกไปไหนเนาะบัตรเลือกเคลื่อนที่ ไปบินอ่ะสวยสวยสวยอย่างนั้นแหละ ต้องอย่างนั้นเพื่อนๆเธอทำถูกแล้ว
สิบเอ็ด
อ่ะ โอ้โห เจ้าชาย อ่า มิลลิมัตนะครับทุบเมืองเราไปแล้วไปแถวไหมไปแถวไหมไปแถวนะเฮ้ยอย่าว้าบ่อยนะเว้ยโดนเพื่อนๆดึงนะนั่นไงนั่นไง ดีมากไปกองกันตรงนั้นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเรา
ฉันแล้ว
เวลา ร้อยสิบออกสิบสอง โดนลูกโอ้โหแบนเราไม่ค่อยติดเลยนะ
หก
ได้ได้ได้สวยงามสวยงาม ไฟแดงของฉัน
เลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ปั๊บ อ่า skill ไปแถวออกนะครับเอ้าไม่ดูดเหรอโอ้แกนไม่เล็กไม่ดูด อย่าอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง แดงของฉันเป็นแดงของฉัน
พื้นที่ที่จะย้าย
นี่แน่นี่แน่ต้องมีคนเจ็บต้องมีคนเจ็บเอื้อขังวิธีนึง ตัดการ์ดวิธีนึงนั่นแหละนั่นแหละ
สุดยอดตาฉันแล้ว
อืมถอยต่อนะครับถอยต่อ
ห้า
นี้มันต้องซ้ำจังนี้มันต้องซ้ำ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เออดูเข้าไปดูเข้าไป เพยเพย ตัดการ์ดไปตัดการ์ดเพยเพยไปทีนึง รีมัดล้มละลายไป ตอนนี้ก็เหลือเรากับเพยเพยแล้วนะ
ห้า
อ่าปล่อยห้าไปทีนึง ไปไหนเอ่ย
ตาฉันแล้ว
อืมสวยงามสวยงามไปข้างหน้านะเพ่ย ว้าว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 
สิบ
ไฟแดงของฉัน
เลือกพื้นที่ที่จะย้าย
สวยงาม ดูเข้าไป ขังไหมลูก
ยอด
ขังไหมเรียบร้อย
สุดยอดนักลงทุน สวัสดีค่ะ
ยังไม่เห็น skill เตะนะครับผม สตาร์แล้วกันเนาะ ไป
เริ่มเกม มาดูกัน
เต็มใบมากนะโอ้โห รอบนี้เพ่ยๆมาสองตัวเลยตามเพื่อนมาช่วยปะเนี่ย
คนแรกทอยลูกเต๋า
เราได้ทอยก่อนนะครับ มีของแป้งมาด้วยนะโอ้ ของแป้งทีเด็ดเลย นักการบิน <laughs> วันนี้ล่ะโอ้โหแต่ละคนที่สุดยอดเลยเยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลย
สิบสอง
เอ่อเคลื่อนที่ไม่แถวเดี๋ยวเรา วางอะไรตรงนี้ก่อน โดดไหมลูกไม่โดดเลยแบนเราเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ โดดไหมเนี่ย โดดจ้าโดดจ้าไปแถวไหมเอื้อป่องแป้งป่องแป้ง
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวคือเราไม่มีออกกอกไงถ้าเรา ทอยพลาดเดี๋ยวเรานอนคุกไง ตรงนั้นให้เข้าไปดีกว่า โดดไหมไม่โดด เพ่ยๆถอยสิบสองนะครับ
สิบสอง
อืม ไม่ติดเหมือนกันนะแปน เบิ้ลสองไปที
สอง
ไม่ติด ยังไงยังไง เบิ้ลอีกทีไหมเบิ้ลอีกทีไหม
ห้า
ถอยห้านะ ไปข้างหน้าไหมเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
เอื้อมาหาเราแล้วโอ้โห ปีนสองต้นอ่อน
แล้วแล้ว
เลือกเมนูไว้สิเรา หมาล่าฮอตพอต เฮ้ยเฮ้ยสิบหก เอ็ม ใช้ใช้ใช้เอื้อตัดการ์ดได้เหรอเฮ้ย
ไม่นะ
ตัดการ์ดสี่สิบตัดโอ้
สิบสอง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอะไรของเขาเนี่ย แหม ตอนมีบัฟนี่ห้าวจริงเลย แหม
หก
อ่ะป่องแป้งนะครับป่องแป้ง เบิ้ลติดไปทีนึง ตัดเมืองเราไปแล้ว
เจ๋งอ่ะ เมืองถูกยึดไปแล้ว
ว้าเปล่าระวังโดนดึงนะไม่ดึงไม่ดึงไม่โดนดึง เอาเอาเอาเชิญเพยเพยไป ไปบินจ้า
มาถึงตาฉันแล้ว
ตายแล้วแหละตายแล้วแหละ
สิบสอง
สร้างได้ไหมเนี่ยสร้างได้นะสร้างได้สร้างได้ โดดด้วยโดดด้วย
สร้างแลนด์มาร์ค
ลงไปก่อนทีนึง
ตาฉันแล้ว
เอ้ยอะไรเนี่ย
สิบ
เอ้ยไม่ โอ้ยต่อยสี่ออกสิบเกี๊ยวซ่าวาซาบิ จะฟ้องไหมเนี่ย เอื้อ ล้มมันลายเลย
สาม
เฮ้ยแพ้ ออกไปดีกว่า โอเคนะครับผมสำหรับแคทเธอรีน่าชุดแกะนะครับก็ จะประมาณนี้แหละสำหรับเดี่ยวสี่นะครับผม เอ่อก็หวังว่านะครับก็หวังว่านะใครที่ยังไม่มีก็ ทำภารกิจสำเร็จนะครับแล้วก็เอามาเล่นกันเนาะเออมันก็ใช้ได้อยู่นะสำหรับคนที่ไม่มีการ์ดเล่นนะเมื่อก่อนเนี่ยด่านแท็กซี่เนี่ยมันโหดมากเลยแต่ตอนนี้ด่านแท็กซี่เขาเอาออกไปแล้วนะครับ หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเขาเอาออกหรือยังนะครับ ก็ยังไม่เอาออกนะเออ ถ้ายังไม่เอาออกนี่หนึ่งหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ด่านรถไฟหัวแล้วเรา นี่ก็ยังไม่เอาออกนะครับแต่ว่า เขาปิดนะครับ อ่าปิดไม่ให้เล่นต้องรอวันถัดไปหรือเปล่านะครับต้องรอดูตารางเขาเปิดวันไหนนะ ไอ้ด่านแท็กซี่เนี่ย มันไอ้เนี่ยมันเก่งด่านแท็กซี่มากเลยนะไอ้ชุดแกะโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย